ใช่
สวัสดีค่ะ มลนิ ชาแนล นะคะ
จะเลือกเอา
วันนี้มนก็พอดีมนไปดู เห็นในช่อง YouTube ของยายสนฟินแลนด์นะจ๊ะทำผัดหมี่พอดีมนก็เลย ตื่นขึ้นมาพอดีกำลังดู เขาวิดีโอยายสนผัดหมี่ก็เลยโอ๊ยคิดอยากกินก็เลยลองทำเหมือนยายสนกันหน้าวะ ก็เลยลองทำดูแต่มนไม่มีซีอิ๊วดำนะคะซีอิ๊วดำหวานมนไม่มีค่ะแล้วก็เต้าเจี้ยวมนไม่มีค่ะเพราะว่าปกติมนก็ไม่ชอบกินเต้าเจี้ยวอยู่แล้วค่ะ
อะไร
ซีอิ๊วหวานนั้นหมดค่ะก็เลยผัดได้เท่าที่มีนี่แหละค่ะสีก็ได้เท่าที่เห็นนี่แหละค่ะพี่น้อง ผัดเอาตามมีตามเกิดนี่แหละจ้ะก็
จะมาเอาเครื่องนี้แคปเธอได้
แคปแคปแคป
ชีวิตคนไทยในต่างแดนในฟินแลนด์จ้าก็วันหยุดไม่ใช่วันหยุดนะคะวันนี้มนเข้ากะบ่ายกะเย็นค่ะ ก็เริ่มงานก็บ่ายสามบ่ายโมงค่ะบ่ายโมงเลิก3 ทุ่ม ก็กำลังคุยกับยายแล้วก็ ยายสน ในฟินแลนด์นะคะพี่ๆน้องๆก็ฝากกดติดตามแกด้วยนะคะ
โอ้ยน่ากินใหญ่
โอ้ย
ช่องยายสนฟินแลนด์จ้า
แม่ผลไม้อันนี้ดง
มนก็มา สำหรับมนก็ช่อง monni channel นะคะสาวอุดรในฟินแลนด์จ้ะ ก็มาพากัน
เจอแล้วหมากไม้
ทำกินผัดหมี่นี่นะคะกันตื่นขึ้นมาก็พอดีเห็น
เอาต้นไม้
ยายสนผัดก็เลยอยากกินมั่งโอเค
มิตรปะปะเตเก บ่รู้ยี่ไปทางไหนกันมันหิมะตก ใช่มาแต่ก็เตเกว่ามินามาดิบีดีละเอียดเตเก บอกจะเป็นไรอันก็บอกว่าเดี๋ยวเธอไปไทยเธอจะทำอะไรอัน บ่ได้เงินเดี๋ยวไปไทยเดี๋ยวฉันเนี่ย กุกมาอิลมันตะโสเดี๋ยวฉันจะเอาลูก อันนี้ ฉันจะเอารูปส่งไปให้เธอ เดี๋ยวฉันจะแคปหน้าจอเอารูปที่ฉันหอบป่ามันอยู่โทรศัพท์เครื่องนี้ ฉันจะเอาสี่ฤดูกาลไง เออเก็บผักอยู่ไหนล่ะก็เห็นลูกเก็บผักเอ้ย ลูกเก็บผักฉันอยู่ไหนฉันปักหนีแล้ว เก็บผักป่าน่ะ
มี มี ผักกงผักกลุ่มนะไปเก็บบ้างนะปีเนี้ย
อันเก็บผักป่าว่าเห็นไหม
หามีอยู่อะ
ฉันส่งไปให้เธอแล้ว เดี๋ยวมันก็เข้าไป
อืม
แล้วฉันไปหาลูกที่เก็บผักป่าอีกก่อน
อ๋อยายจะทำรวมไตเติ้ลให้เป็นเซตเดียวกันก่อนนั่นน่ะเหรอ
ฮะ ฉันไปหาลูกที่เก็บผักป่าอีกก่อน ลูกเก็บผักบ่มีในแฟ้มนี่วะ มีแต่เห็ด ก็ป่า
อยู่แฟ้มอื่นหรือเปล่า ฟืนอ่ะ เอาใส่ยัง
ช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยทำเอา เอามันคือว่าไปอะมน
อะไร
รูปมันไปไหมอะฉันส่งรูปไปให้เธอว่าไปดิ เออไปไปไปลูก
คงมาแหละมั้ง
ไปลูกแกะ
เพราะ มาเพราะว่าหนูไม่ได้ดูเพราะหนู เออ
บันทึกฉันบันทึกลงแล้วก็ต้องส่งฉันเอาตัวซับเติมนี่บันทึก
หนูอัดคลิปอยู่หนูก็เลยไม่ได้ดู
ฉันเจียวมาสเตอร์มาสเตอร์ ฉันเจียวค่ามาสเตอร์ทำเอา
อืม หนูอัดคลิป
ก็ดูว่าฉันทำเป็นไหมแค่นั้นแหละ
กินข้าวยัง
ก็ดูว่าฉันทำเป็นไหม
อืม ลองดูหนูจะเข้าไปดู ยายจะเอาไตเติ้ลอันเดียวกัน
อืม
อืม เข้าใจอยู่
ก็ดูฉันจะทำเป็นไหมแค่นั้นแหละเอารูปป่าลง
เออลองดูลองดู
แล้วก็ เอารูปเป็นไงลง อืม อืม อืม